สักหนึ่งนาทีก็ได้ครับ แล้วค่อยไปอัพโหลด
อืม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ปั้นเห็นไหมลูก อืม แมวเนี่ย บ้านเรามีแมวนะคะ มาปั้นเห็นไหมลูกแมวเนี่ย
เห็นครับเห็นเห็นครับ
อืม น่ารักนะ เนี่ย
ครับเห็น
เห็นไหมคะแมวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแมวอ้วนเนี่ย มีท้องด้วยนะคะ เนี่ยเขากำลังท้อง ท้องเหรอลูกหึอ้วนท้อง
อ๋อ
เนี่ยอ้วนท้องนะคะเนี่ย
หนึ่งครับ
เนี่ยเดินไม่ไหวแล้วใกล้คลอดแล้วนะคะ อืม
ไหนว่าแมวมา
อ้วนท้องนะลูก
โอเค
เนี่ย
ถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วก็กดหยุดอัดก็ได้ครับ
คะ อะไรคะ
ถ้าครบถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วค่อยหยุดอัดก็ได้ครับ
อ๋อห้าสิบเก้าหนึ่งนาทีแล้วค่ะ
โอเคครับ กดหยุดอัดเลยครับ